สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็มาพบกับผมแสงเฮือง เชียงตุงอีกเช่นเคยนะครับ ห่างหายไปนานมากนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานมากนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะครับ เป็นกำลังใจให้แสงเฮืองแบบนี้ไปตลอดไปนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามแสงเฮืองก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 ธันวาคมเนาะ ก็เป็นวันสุดท้ายของปีนะครับ พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็เป็นวันที่ 1 มกราคม ปีใหม่นะครับ ก็ปีเก่านี้นะครับ ก็จะสิ้นไปในคืนนี้เนาะ ในเที่ยงคืนวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะครับ แสงเฮืองก็อยากจะมาอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองไหลมานะครับ คิดสิ่งใดให้เป็นสิ่งนั้น แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ก็แสงเฮืองอยากจะขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามแสงเฮืองมาตลอดเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้แสงเฮืองนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามแสงเฮืองก็อย่าน้อยใจนะครับ ก็ช่วยฝากติดตามแสงเฮืองด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แสงเฮืองก็จะฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะลาไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ